ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พร้อมพันธ์ทีวีจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมครับที่นั่นมีพิธีสำคัญคือจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์การสร้างอาคารเรียนรวมของ วิทยาลัยสงฆ์นครพนมครับอยู่ในสังกัดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งในครั้งนี้ครับเป็นโชคดีของทางมหาวิทยาลัยนะครับที่ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ครับผม
มิสเตอร์โรเน่วินสัน
วันนี้ครับพร้อมพันธ์ทีวีพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณหลังวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
29
ซึ่งที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่วางศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคารเรียนรวมของมหา
มิสจันที มิสจันที มิสจันทีวินสัน
วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะ
นี่คือรายนามผู้ที่
ซึ่งได้งบประมาณจากทางรัฐบาลมาก่อสร้าง120 ล้านบาทจากการประสานงานของหลายๆฝ่ายซึ่ง
จะเข้ารับเกียรติบัตรเพราะฉะนั้นรายนามทั้งหมด 28 ท่านก็ขอเชิญเจริญพรได้ที่
ที่น่ายกย่องแล้วก็คือน่าชมเชยก็คือทางท่านอดีตสส
ด้าน หน้านะฮะด้านประรำพิธีด้านหน้าพอดีใต้ต้นไม้ตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เรา
ชวลิตวิยสุทธิ์พรรคเพื่อไทยนะครับที่ เป็นคนวิ่งเต้นแล้วก็จนได้งบประมาณมาก่อสร้างในครั้งนี้
อำนวยความสะดวกให้ ช่วงเวลาต่อจากนี้คำโอนางใจคำกิ่งศรีดาพรแล้วก็เราก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษสะกดอ่านยากเหลือเกินแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผู้ที่มีเตรียมความพร้อมอยู่ตรงนั้นใต้ต้นไม้เด้อ
มจรธาตุพนม ภาคศีลธรรมคุณธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำ
และในวันนี้ครับพระเดชพระคุณท่านพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม
ผมได้ใฝ่ฝัน
เจ้าคณะจังหวัดนครพนมท่านก็เมตตานะครับมาร่วม
อยากให้ดินแดนแห่งนี้เป็นแหล่งที่เผยแพร่
ในพิธีนี้ด้วยนะครับก็มีทางท่านสสชวลิต วิเชยสุดนะฮะวันนี้ครับคือผู้ที่ทำให้มีวันนี้แหละครับสำคัญที่สุด
เกียรติคุณแห่ง วัฒนธรรมพุทธศาสนา
แล้วก็มีทางท่านนายอำเภออดิชาติอุณหะเลขกะนายอำเภอท่าพนมคนใหม่ครับ
ในช่วงของ ความงดงาม ของการเป็นประเทศ
ท่าน คันคายอัธสิทธิสพยสิทธิ์ซึ่งเป็น
ไร้พรมแดน ทางการพัฒนา
อาจารย์สอนพิเศษที่นี่ครับ
เอาลุ่มแม่น้ำโขงท่าน
ก็เป็นการจัดงาน
เกียรติคุณ
สองอย่างคือพิธีวางศิลาฤกษ์แล้วก็เป็นการทอดผ้าป่าไทยลาวเวียดนามด้วยครับวันนี้ก็จะมีบรรดาพี่น้อง
เพราะนั้นก็ในงาน นมัสการพระธาตุพนมปีที่แล้วเนี่ยครบ1 ปีพอดีนะ
ชาวลาวนะครับ
ได้กราบเรียนเชิญพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ซึ่งมาจากหลายแขวงโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางสุวรรณเขตเข้ามาร่วม
มาเป็นประธานเปิดงานนมัสการพระธาตุพนม
ในงานในครั้งนี้ด้วย
และถือของความสวยงามของอาคารนะครับ
ในขณะนี้ครับท่านอาจารย์พระมหาดรวรรณชัยเชยวันโนครับ
ซึ่ง ผมได้ดูโดยใกล้ชิดก็เห็นว่า
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครพนมกำลังนำคณะ
หลังจากวันนี้
นักศึกษาเข้าพบ
วันที่ท่านอธิการ
พระเดชพระคุณท่านพระเทพวรมุนี
บดีผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นช่วงที่
ที่ท่านเห็นในเวลานี้คือท่านพระอาจารย์งอน
มีความ รุ่งเรืองสำเร็จมากที่สุด
ซึ่ง เป็นพระผู้ใหญ่จากเมืองลาวครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับทาง
มีพระอาจารย์ที่เป็น พระที่บวชที่เป็นลูกหลานคนยากคนจน
ประเทศไทยก็เป็นรองพระสังฆราชนะครับซึ่งในวันนี้ท่านก็เมตตา
สามารถประสิทธิ์ประสาท
ได้มาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
นะครับทั้งปริญญาตรีปริญญาโท และที่สุด
ขอร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ ขณะนี้ บ้านเมืองของเรา กำลังมีปัญหาอย่างที่ พวกเราได้ทราบก็ดีอยู่ อาการที่ เราจะใช้หลักธรรม ของพระพุทธศาสนา ไปใช้แก้ไขปัญหาของบ้านเมือง
ถวายสักการะพระพรหมบัณฑิต
ในโอกาสเดียวกันนี้ครับวิทยาลัยสงฆ์
อธิการบดีมจร
มหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับก็ได้รับเกียรติจากทางท่าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอดีตสสไพจิตรศรีวรผาน
คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะครับ ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีนี้ด้วยครับ
ท่านชวริต วิทยสุด ดร.พรหมเมธาพร
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจนะครับ
รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามจร
วันนี้ท่านก็มาร่วมในพิธีด้วยครับ
3 พระโสพลวชิราภรณ์ที่ไม่ได้ออกต้อนรับก็ขอท่านอยู่
สำหรับพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนรวม
ทางสงบนะครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมในครั้งนี้ ใช้งบประมาณ
รายนามคณะ สงฆ์เจริญพระยังมงคลศึกษานะครับราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารพระสุวรรณเมธาภรณ์
120 ล้านบาทนะครับ ซึ่งประธานในพิธีก็คือพระพรหม บัณฑิตศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ
พระโสพลวชิราภรณ์พระสิริวิสุทธิเมธี
ราชวิทยาลัยกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ ซึ่งในขณะนี้กำลังเดินทางมาถึง
พระครูสิริ ธวิเทศ
บริเวณพิธีครับ
เลขาธิการมหาพวงประเสริฐพระมหามงคลมังคลคุโนพระครูวินัย
ครับในขณะนี้ครับพระพรหมบัณฑิตครับ ประธานในพิธีครับอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วครับ ซึ่งมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพมา ได้ให้การต้อนรับแล้วก็มีพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะจังหวัดนครพนมให้การถวายการต้อนรับครับ ในโอกาสเดียวกันครับท่านสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับในท่านก็เดินทางมาด้วยครับ
พึก กอบปฐมตียาง นวางสามตรียางสี่เสวยฤกษ์ที่หนึ่ง
สมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสการเรนะวาเต มิ โม ธัมมังนามัสสา ยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนยามิ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากเลยครับที่ทาง
มุสา วาทา เวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
วิทยาลัยสงฆ์นครพนมครับ ได้มีการวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนรวมของ มหาวิทยาลัยครับซึ่งถือว่า วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆครับ
การจัดการเชิงพุทธคณะสังคมศาสตร์
2557 วิทยาลัยสงฆ์นครพนม ได้รับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเพื่อการก่อสร้างอาคารเรียนรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 120 ล้านบาทถ้วน เป็นงบประมาณต่อเนื่อง 3 ปี ทั้งนี้งบประมาณดังกล่าวนี้ ได้รับการประสานงานและสนับสนุนเป็นกรณีพิเศษ จากท่านไพจิตรศรีวรขาน และท่านชวลิตวิชยสุทธิ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนม
ความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพดล ตั้งสุกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์เขมโชติ ผู้ประเสริฐ
ครับ
ดำรงบุญ
หลังจากที่ มีการมอบเกียรติบัตร
ประธานองค์การพุทธศาสนสัมพันธ์
ให้กับ ผู้ที่ให้การสนับสนุน
แขวงสะหวันนะเขต
วิทยาลัยสงฆ์ นครพนมแล้วนะครับหลังจากนั้นพระเดชพระคุณ
และรองประธานองค์การพุทธศาสนสัมพันธ์ลาว
พระพรหมบัณฑิต
รูปที่หนึ่ง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ
เป็นต้นเป็นประธาน
ได้กล่าวสมโมนิยกถา
ขอเจริญพร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอดิศักดิ์เทพอาจพร้อมทั้ง นิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งฝ่าย บรรพชิตและคฤหัสถ์ ผู้บริหารคณาจารย์ ฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่าน วันนี้เป็นวัน ประวัติศาสตร์สำคัญ ไม่ใช่เฉพาะของ วิทยาลัยสงฆ์นครพนม เท่านั้น แต่เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งแห่งความสัมพันธ์ ระหว่าง พระพุทธศาสนา ของ ประเทศไทย และสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มาเพียงแต่ว่าเปลี่ยน ไปตามยุคสมัย ถ้าเริ่มจากทวาราวดีก็ เกือบ 1,500 ปีมาแล้ว มาปฏิบัติมาบูชาเป็นวิถีชีวิต ก่อนที่จะมีประเทศไทย ก่อนที่จะมีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สักแต่ว่าไปสอบ และ
อาตมาภาพในนามผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครพนม
ผลิตช่วยผลิตและพัฒนา
ขออนุโมทนาขอบคุณคณะญาติโยม
พระสังฆาธิการ ในหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์
ชาวจังหวัดนครพนมและชาวจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านที่ได้
รู้สึกดีใจนะที่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพวรมุนีท่านบอกว่า
ให้เกียรติมาร่วมงานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนรวมในวันนี้ ซึ่งงานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เฉพาะระดับประกาศนียบัตร1 ปีที่
สมกับโครงการที่ตั้งไว้ทุกประการ และก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ
ให้พระสังฆาธิการต้องมาเรียน
อาจารย์พร้อมพันธ์ กุลภาเป็นอย่างยิ่งที่ได้ช่วยสนับสนุนการกิจกรรมในครั้งนี้ขอเจริญพร
จองคิวกันเรียน หรือยังเป็น ฮอตยิ่งกว่าวปอ
ครับท่านผู้ชมก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธหรือจะเป็นทางท่านสุดารัตน์เกยุรพันธ์นะครับท่านก็มาร่วมในพิธี ในครั้งนี้ด้วยก็ขอกราบเรียนว่าสำหรับงบประมาณ120 ล้านบาทที่นำมาก่อสร้างเป็นงบผูกพัน3 ปีของ มหาวิทยาลัยของอาคารเรียนรวมตรงนี้นะฮะได้รับการประสานงานอย่างดีเลยฮะจากทางท่าน อดีตสสชวลิตวิศยสุดนะครับซึ่งก็ถือว่าเอาใจใส่เป็นอย่างมากแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกเยอะนะฮะที่ร่วมแรงร่วมใจกันรวมไปถึงรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์ของเราด้วยครับ